โปร6 ปีนะคะ มันเป็นอะไรที่แบบว่าทุกคนไม่ควรพลาดอะค่ะ ถามจริงๆ ยังมีคนไม่ได้อีกเหรอ มันต้องได้แล้วนะโปรเนี้ย คุณจะพลาดโปรไหนก็ได้นะคะ แต่โปร6 ปีเป็นสิ่งที่คุณไม่ควรพลาดเด็ดขาด ไม่งั้นคุยกับใครไม่รู้เรื่องเลย
สำหรับใครที่ ยังไม่ได้โปรนะคะ แนะนำว่าให้เรารีบๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าเขาจำกัดจำนวนสิทธิ์ที่จะไปในส่วนของภูเก็ตของเราด้วยนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ไปเที่ยวด้วยกันนะคะ สู้ๆ
เอายังไม่ได้กันเหรอ ก็ เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่กำลังสู้กำลังไฟเพื่อโปรโมชั่นภูเก็ตนะคะ เราไปงานครบรอบด้วยกัน เพราะว่าเราอยู่ WAG Group เราต้องไปงานครบรอบ 6 ปี WAG Group นะคะ
ใช่ ต้องไปค่ะบอกเลยห้ามพลาดบอกเลยว่ามีอะไรที่ที่ปรึกษาเราค่ะเซอร์ไพรส์เยอะมาก
ใช่พอน้องมาเฟืองจะใส่บิกินี่ โอเคค่ะ
ยังไงก็สู้ๆนะคะ เพราะว่าโปรนี้ทุกคนต้องไปให้ได้นะคะ สู้ๆค่ะ
ก็ฝากกับทุกคนนะครับที่ยังไม่ได้โปรนะครับ ตอนนี้ก็ เหลือเวลาอีก หลายวันเลย ตอนนี้นะครับก็สู้ๆครับผม เจอกันที่คาสิโนครับผม
ไม่ใช่คาริมา
คาริมาคาริมาครับคาริมา
โอเคครับผม
โปรทำไม่ยากเลยนะแล้วภูเก็ตนี่เราได้ไปที่ โรงแรม 6 ดาวด้วยคาริมานะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ว้าวมากเราไม่เคยจัดที่ไปต่างจังหวัดแบบนี้เลย งานนี้ทุกคนต้องไปนะทำไม่ยากเลย1,500 3 วัน 2 คืนนะครับฝากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะ
ค่ะก็สู้ๆนะคะ เพราะว่างานแว็กครบรอบ 6 ปีนะคะ ไม่ไปไม่ได้นะคะ ตอนนี้กำลังจะทำสิทธิ์ที่ 2 ค่ะ
3 2 1 เริ่ม
สวัสดีค่ะ ชื่อหนูนานะคะ ตอนนี้หนูนาพิชิตโปรภูเก็ตได้แล้ว 2 ที่นั่งค่ะสำหรับคนที่ยังไม่ได้โปร
ที่ยังไม่ได้โปร
นะคะ สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ แล้วเจอกันที่ภูเก็ตที่คาริมาค่ะ
ก็อยากจะฝากถึงคนใหม่นะคะหรือคนที่กำลังสู้อยู่คนใหม่ก็ดีคนเก่าก็ดีว่าวันนี้ค่ะ การที่เราไปภูเก็ตนะคะมันมากกว่าการมาเที่ยวนะคะ มันคือการเพิ่มทักษะบางสิ่งบางอย่างค่ะ ให้เราสู้ทุกอย่างทำทุกทางเพื่อให้เราอะค่ะจะได้ไปภูเก็ตด้วยกันนะคะและที่สำคัญค่ะ ถ้าวันนี้คุณไปภูเก็ตได้นะคะ เท่ากับว่าคุณจะหาเงินแสนเป็นค่ะ แล้วเจอกันที่ภูเก็ตนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
จะบอกว่ามันเป็นโปรที่ง่ายมากๆนะคะ ให้เราเนี่ยโฟกัสเลย จะบอกว่าเคยไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะ แล้วมันฟินมากเลยแบบโรงแรมแบบหรูเฟ่ระดับ 6 ดาวอ่ะ ไม่ไปคราวนี้เนี่ยพลาดมากๆ แล้วเราจะได้ไปเจอกับนะคะ เราจะไปเล่นคอนเสิร์ตโอ้ยไม่ใช่เล่น เราจะไปดูคอนเสิร์ตกันนะคะ ที่หาตัวจับยากเลยนะคะ แล้วรับรองว่าสนุกมากๆนะคะ ไปให้ได้
สวัสดีค่ะ ฟ้านะคะ ก็มีหลาย ๆ คนที่กำลังสู้เพื่อโปรโมชั่นไปภูเก็ตอยู่นะคะ งานครบรอบ 6 ปี WAG Group นะคะ จัดพิเศษมาก ๆ จัดที่ภูเก็ตนะคะ ถ้าเราเป็นสายเลือด WAG จริง ๆ เนี่ย เราต้องสู้เพื่อให้ได้ไปโปรโมชั่นนี้นะคะ สู้ ๆ นะคะ แล้วเจอกันที่คาริมานะคะ
เป็นกำลังใจนะคะให้กับทุกๆคนนะคะที่กำลังสู้เต็มที่เพื่อที่จะได้ไปฉลองงานครบรอบ 6 ปีนะคะ WAG The Memory ใช่ไหมนะคะที่ภูเก็ตด้วยกันนะคะก็ต้องบอกว่าทริปนี้อย่าพลาดนะคะมันจะไม่มีแบบบรรยากาศแบบนี้อีกแล้วนะคะที่เราได้ไปอยู่ริมทะเลที่ภูเก็ตด้วยกันแล้วก็ปาร์ตี้ด้วยกันนะคะได้ข่าวว่าทริปดำน้ำเนี่ยเรือก็สุดพิเศษมากสวยงามมากๆถ้าพลาดแล้วจะเสียใจนะคะเรายังเหลือเวลาอีกเยอะมากๆเลยนะคะตัดสินใจแล้วก็ลงมือทำเต็มที่แล้วเดี๋ยวเจอกันที่ภูเก็ตนะคะ
สำหรับคนที่ตอนนี้ได้โปรโมชั่นภูเก็ตแล้วนะคะ แน่นอนว่ามันไม่ใช่แค่การไปเที่ยวค่ะ ทุกคนยอดเยี่ยมมากๆเลยนะ แต่ว่าสำหรับคนที่ยังไม่ได้นะคะ อย่าเพิ่งหมดกำลังใจไปค่ะ เวลายังมีอยู่ยังเหลืออยู่นะคะ การต่อสู้ครั้งนี้ไม่ใช่แค่การไปเฉลิมฉลองค่ะ แต่มันคือการที่วันนี้คุณจะได้เรียนรู้ว่าการสู้ให้มันเป็นเนี่ยทำยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นพบกันที่ภูเก็ตนะคะ สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ